ทดสอบ Automac จุดสี่สี่ Magnum จากค่าย เอ็ม จี ซี สวัสดีคุณผู้ชมและนักสะสมทุกท่านกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ อี พี นี้เราก็อยู่กับ Automac จุดสี่สี่ Magnum นะครับจากค่าย เอ็ม จี ซี หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Heavyweight นะครับ มีน้ำหนัก แน่นมากนะครับ หนักแน่นมาก ตัวกระสุนของเขาก็จะเป็น เม็ดเบ้งๆอย่างนี้เลยครับ ใช้แก๊ปเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าวิธีเล่นวิธีใส่แก๊ปเนี่ย เล่นยังไงนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ ก็เหมือนกับปืนของค่าย เอ็ม จี ซี ของ เค เอส ซี ส่วนใหญ่นะครับ วิธีใส่แก๊ปนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยในลูกเนี่ยเขาจะมีชิ้นส่วนอยู่สี่ชิ้นนะครับสำหรับลูกกระสุน เราก็ใส่ตัว primer ปลอมลงไปก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ใส่แก๊ป ปึ๊บ แล้วก็ใช้ไม้แยงแก๊ปนะครับ กดลงไป กดให้ตัวแก๊ปเนี่ยลงไปสุดนะครับ เพื่อให้ primer มันตึงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่หมุดลูก อ่ะ กดลงไปนิดนึง แล้วก็ขันเกลียวประกอบลูกนะครับ เท่านี้ได้แล้วครับหนึ่งลูก ตัวไม้แยงแก๊ปนี้นะครับ เป็นไม้แยงแก๊ปที่ผมประกอบมันขึ้นมาเองนะครับ โดยที่มันสามารถตอบโจทย์กับลูกของ เอ็ม จี ซี ได้ ลูกของ เอ็ม จี ซี มันจะต้องใส่แก๊ปลงไปสุด คลายเกลียวออกมา ดันลูกลงไปสุด มันก็จะมีระยะที่พอดีนะครับ เวลาที่เรายิงเสร็จแล้วจะเอาแก๊ปเก่าออกเนี่ย เราก็ใช้ด้านนี้นะครับ แทงออก อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีของไม้ตัวนี้เนี่ยคือผมเลือกเป็นสกรูเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ มันสามารถที่จะเอาไว้ขัดผนังของลูกได้ ด้วยความที่มันเป็นเกลียวนะครับ คือเป็นไม้ all in one เลย ถ้าใช้กับลูกของ เอ็ม จี ซี เนี่ยก็จะต้องคลายเกลียวแบบนี้นะครับ มีระยะประมาณนี้ให้มันกดแก๊ปลงไปที่สุด แต่ถ้าเป็นของลูกมารูชินเนี่ยก็แค่ หมุนเกลียวนะครับ หมุนเกลียวเข้าไปให้สุด เท่านี้ ระยะนี้ลูกของมารูชินเนี่ยเขาก็จะใส่แก๊ปทางด้านหัวกระสุนนะครับ เราก็แค่ดันเข้าไปให้มันถึงบ่าแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถใช้ได้กับ ลูกกระสุนที่ใช้แก๊ปเจ็ดมิลลิเมตรของทุกค่ายของโมเดลแก๊ปกันนะครับ ถ้าใครเห็นว่าไอเดียนี้เป็นประโยชน์นะครับ ผมก็มีขายอยู่นะครับ ไม้ละร้อยครับ ไม่แพง อ่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวปืนนะครับเขาทำสีมาเป็นสีเงินสแตนเลส แล้วก็มี marking ฝั่งซ้ายร่องลึกนะครับ marking ตามนี้ ฝั่งขวานะครับ ก็จะมี marking made in Japan เอส พี จี อันนี้คือเป็นมาตรฐานการผลิตของเขานะครับ มาตรฐานปืนของเล่นนะครับ ศูนย์หน้าเขาก็แต้มสีแดงมานะครับ ส่วนศูนย์หลังก็จะเป็นประมาณนี้ ศูนย์หลังเป็นโลหะนะครับ นกก็เป็นโลหะนะครับ ตัวลูกเลื่อนเนี่ย ตัวแม้แต่ตัวโบ๊ทเนี่ยก็เป็นโลหะนะครับ ข้างในนี้ อ่ะ ให้ดูตอนที่ ขึ้นลำนะครับ มันอลังการมาก ตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ยาวเลยนะครับ กระบอกนี้ วิธีการปลดโบลงนะครับ คือจริงๆผมคิดว่ามันน่าจะปลดตรงนี้ได้แต่มันแข็งมากครับ ก็เลยจำเป็นต้องถอดแม็กเพื่อปลดโบเอานะครับ ประมาณนี้ ตัวแมกกาซีนก็ใหญ่นะครับ ใส่ลูกลงไปแบบนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของแมกกาซีนนะครับ เขาก็จะมีตัวลูกเลื่อนตรงนี้ ให้เรากดเลื่อนสปริงลงไปนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ลูกเขาให้มาหกลูกนะครับ ก็จุได้หกลูกนี่แหละ หกหรือเจ็ดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ในส่วนของตำหนินะครับ ก็จะมีหน้าด้ามจับนะครับ แล้วก็ตรงข้างหลังด้ามจับนะครับ ก็จะมีตำหนิที่สีลอก แต่ว่าตัวท่อนบนเนี่ยก็ตำหนิน้อยหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามีอายุพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักให้ดูว่า Heavyweight ตัวนี้เนี่ยหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เก้าร้อยห้าสิบแปด กรัมนะครับ เก้าร้อยหกสิบ กรัมเนี่ยเกือบกิโลนะครับ ถือว่าน้ำหนักเนี่ยกระชับมือมากเลยนะครับ รู้สึกหนักแน่นเลย ตัวนี้ ถ้ารวมกับกระสุนนะครับ ก็พันหนึ่งร้อย พันหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ เรามาดูในส่วนของระบบการทำงานนะครับ ปืนกระบอกนี้เนี่ยมี safe อยู่ที่ตรงนี้นะครับ คัน safe ถ้าเราเลื่อนลงมาก็คือเป็นการเข้า safe นะครับ ก็จะเหนี่ยวไกแล้วนกจะไม่ฟาดนะครับ ดันขึ้นเป็นการเข้าโหมดยิงนะครับ ก็เหนี่ยวไกแล้วจะฟาดแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเราเข้า safe ในตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นลำแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นลำไม่ได้ครับ มันจะติดอย่างนี้เลย เราก็ต้องทำการปลด safe ก่อนนะครับ ถึงจะขึ้นลำได้ประมาณนี้สำหรับ Auto Mag ในโมเดลแก๊ปกันเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับ ที่จะสภาพสมบูรณ์แล้วสามารถยิงได้เนี่ยค่อนข้างหายากพอสมควรครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปทดสอบกันดีกว่า ตรงนี้ผมทดสอบล่วงหน้าแล้ว ทดสอบ Auto Mag จุดสี่สี่ Magnum จากค่าย เอ็ม จี ซี